คู่นี้ครับเดี๋ยวมาติดตามครับ
คิดถึงวันเก่าๆจังเลยอ่ะ
ไทยไฟลีก สัปดาห์หน้าก็อย่าลืมนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่8 ธันวาครับ เราบรรดา
ฉันพร้อมแล้ว
ขาบงขาบูมากัน
สถานที่แรกเราจะไปไหนอ่ะ
เก๋าก็มานะครับพลเอกมอภูวนา
อันนี้ก็
ขวัญช้าง
ไป
เพชรภาคใหม่พอชนะมวยไทย
เอ้าไม่ตามมา
ลูกสาวตะวันตุ้งเพชรแท้สีโอปอ
แกมาดิ
มวยไทยตะวันออกสีโอปอ
เร็วๆตามมาเรื่อยๆเร็ว
นี่คือไทยไฟ
เร็วๆตามมาตามมา
อาทิตย์ที่8 ธันวา
ให้ไปถ่ายงานกัน
คู่นี้ครับโอ้โหเสียหลักล้มลงไป
เดี๋ยวแล้วฉากแรกเริ่มเลยค่ะ
หมดยกพอดีครับ
นี่นะคะแล้วก็มาไลฟ์ตรงนี้ค่ะ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ปิ้ว
ไปหยอกมามาหยอกกัน
หนึ่งสองสามกระโดดจึ๊บ นี่นะพวกเธอต้องรับให้ได้เข้าใจไหมเธอจะไปโผล่อีกสถานที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ที่ไปเสียหลักลื่นล้ม
จึ๊บ ปุ้ย
นารินหนุ่มพรเทพ
ถึงแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะคะไปแล้วค่ะ
บรรยากาศที่ สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ
นี่แหละแกที่นี่แหละอาจจะเฮียวใจแกได้เยอะขึ้น
มีเพื่อนทุกวัยครับแล้วก็ใครต้นก็มาได้นะครับย้ำว่าชมฟรีครับยกที่2ลุยกันต่อครับ พยายามขยับ
แกไม่เอาสีผมมาเหรอใช่ ฉันไม่ชอบ สีผมม่วงแล้วอ่ะ
ครับทีไป แต่จะตัดจะตัดโดนเหมือนกัน
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อาจจะมี โซนมาใหม่เพิ่มนะคะจะเป็นโซน บ้านแมวนะคะ อ๋อค่ะ นี่น่ารักจังเลยค่ะ
ขยับเข้าไปครับตบด้วยซ้ายไปด้วยขวา แม่ดูเหมือนว่าจะผ่อนไปนะครับ แม่กระโดดเอาลอยมา
ฮิวใจที่สุดเลยค่ะ
ตามเข้าไปเตะขวาเต็มๆ
เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว
นะครับหนุ่มครับ
เจ้าเหมียว
ช่วงต้นยกของยกสองครับปิดมากระชากมาครับ
เธอด่าทำไมอ่ะ
แต่ว่าแต่งตัวนานเหลือเกินกรรมการแยกออกมา แยกมาแล้วลุยกันใหม่ครับกลางเวทีหน่อย
อุ๊บ นี่ไง
มาเป็นชุดอยู่แล้วนะโอ้ยจังหวะนี้ครับ มาโดน
เจ้าชิคเก้นมานี่เลย
ใจดีสู้เสือเลยครับ
อ๋อ นี่ไง
นารินครับขยับ
ว้าย อันนี้ค่ะ อร่อย ปิดรายการแค่นี้เลยไหมคะ ปิดรายการได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับยอดไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ